สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีด้วยครับเด้อบ่าวเฒ่าคนอีสานสวัสดีด้วยครับผมครับ มื้อนี้ได้เมนูเด็ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเลยครับ เนื้อเสือร้องไห้งามๆครับพี่น้องคุณนะครับผม ครับเนื้อเสือร้องไห้นะครับเด้อ จะเป็นเมนูอย่างมื้อนี้รอติดตามเด้อพี่น้องนะครับเนาะรอกินนำกันนะครับผมคุณนะครับ พี่น้องเอ้ย นะครับ นะครับเนาะถ้าเบิ่งว่าจะเฮ็ดหยังนะครับพี่น้องถ้ากินนำกันเด้อครับเด้อ อันนี้ก็มักเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับผม มักแล้วครับผมถ่ายย่างพี่น้อง ครับมักเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนตอนย่างนะพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งตอนย่างครับผม ย่างเลยเด้อพี่น้องครับผมอุ้ยเบิ่งพี่น้อง ย่างเสือร้องไห้ครับผมเป็นแต่แซ่บพี่น้องครับผมไม่กินน้ำเบาเถาเด้อครับผม นะครับใส่ไฟแล้วพี่น้องครับผม ถามมาเบิ่งตอนกินอีกที่นะครับเนาะมากินน้ำกันนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมบ่าวเฒ่าคนอีสานสวัสดีเด้อพี่น้องป้องไปนะครับเนาะมากินข้าวน้ำบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องครับผมมื้อนี้ครับบ่ได้ลงคลิปโดนเนาะพี่น้องนะครับเนาะบ่ได้พ้อกันโดนครับผมมื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดครับผมนี่ครับ พี่น้อง โอกาสเนาะย่างเสือร้องไห้ครับผม ย่างเสือร้องไห้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม จัดไปเด็ดๆย่างหัวตะแล้วใหม่ๆพี่น้องนี่ครับผม ใหม่นิดหน่อยนะพี่น้องนะครับผม ครับไอตัวหั่นไว้แล้วก็มีพี่น้องครับตัวซอยไว้แล้วนะครับเนาะ ตัวซอยไว้แล้วนะครับเนาะ มามาผักเข้ากับมีมะละครับผม ยอดประกอบครับผมยอดประกอบนั่นเนาะมี นี่น้ำครับพี่น้อง ผักกาดหินนะครับเนาะกับแตงแน่เลยพี่น้องแตงแน่นะครับเนาะมีแตงมีมะละครับผมที่เด็ดครับผม นำเสนอเลยพี่น้อง อุ้ย น้ำจิ้มนะครับเนาะน้ำจิ้มเพี้ยแจ่วเพี้ยขมพี่น้องแจ่วเพี้ยขมพี่น้อง คนๆเลยเด้อพี่น้องแจ่วเพี้ยพี่น้อง นี่ครับ สูตรที่เด็ดเลยครับนี่ครับ แจ่วเพี้ยขมๆนะครับเนาะครับผม มีสองมีสองแจ่วนะครับเนาะอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม ครับนี่ซีฟู้ดน้ำเนาะครับเนาะอันนี้ก็ซีฟู้ดเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆหน่อยนะครับพี่น้องมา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  กินน้ำเบาเถาครับผมขาดไม่ได้พี่น้อง ปึ้ง ข้าวเหนียวข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวครับ มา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 บัดนี้ครับขยับเข้ามา พี่น้องนี่นะครับเนาะ ใส่นี่ไปก่อน เจ้าเพียเจ้าเพียก่อนนะพี่น้อง ที่เด็ดสุดยอดครับ ข้าวเหนียว ตุ้ยลงไปพี่น้อง แซ่บครับ มาละ อ่อนดีพี่น้อง กรอบดีครับผม มาเด้อมาเด้อเก็บกันครับผม เดี๋ยวหั่นนี่นะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อครับผมมากินน้ำกันมาเด้อมาเด้อ ครับผมว่างว่างไว้สกอนนะครับเนาะ นี่ครับ ติดมีเดียมมีเดียมติดมันในพี่น้องเอ้ยนี่ครับของแซ่บเลยนะครับผม ครับ แตกในปากโป๊ะๆเลยพี่น้อง ครับครับพี่น้อง ยอดประกอบได้พี่น้อง ยอดประกอบครับ เดี๋ยวลองจิ้มครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม แซ่บแล้ว รสเด็ดเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม ได้ยังกินกินนะเนาะพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อมากินน้ำกันเด้อ ซอยจุไปแล้วครับนั่นนะครับ เนื้อเสือร้องไห้ครับซอยจุนี่ครับ สุดยอดเลยครับ เด็ดเด็ดพี่น้อง แซ่บ ลืมดอกบอกพี่น้องว่ามีดอกกระเจียวนะครับ แซ่บครับแซ่บครับ วาซาบิไทยนะครับเนาะนี่ครับ ผักกาดหินพี่น้อง วาซาบิไทย จี๊ดจ๊าดด้วยกันครับ ตัวนี้ก็ได้ แล้วพี่น้อง ไม่แน่น้อยหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้ติดมันแน่เนาะพี่น้อง พี่น้อง นี่ครับ ที่เด็ดที่เด็ดครับผมตัวนี้ตัวแซ่บเลยครับเนี่ยตัวนี้ ที่เด็ดเลยพี่น้อง เยี่ยมเยี่ยม แซ่บแซ่บอีหลีครับผม มากินน้ำเบาเถาด้วยครับเด้อ น้ำจิ้มมีสองอย่างนะพี่น้อง อันนี้ซีฟู้ดครับผมเป็นแบบซีฟู้ดนะครับเนาะ กับวาซาบิไทยนะครับเนาะผักกาดหินบ้านเฮานะครับเนาะ ตัวนี้เลยพี่น้องแซ่บเนี่ย จิ้มครับอ่า น้ำจิ้มซีฟู้ดลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้รสชาติเผ็ดๆสมๆพี่น้อง สู้จิ้มน้ำจิ้มแหม่ เพี้ยไม่ได้ น้ำจิ้มเพี้ยนี่แซ่บกว่า ครับพี่น้อง ติดมันหนังสือพี่น้อง สุดยอดเลยครับเนื้อเสือนะครับเนาะครับ มาเด้อมาเด้อครับผม นี่พี่น้องมีเดียมแน่จักหน่อยครับผม มันจะออกใหม่เพราะว่าน้ำมันมันไอ้มันมันหลายนะครับเนื้อเสือนะครับเนาะมันมันติดเนื้อ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ไงมีเดียมมีเดียมพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ กับแจ่วขมพี่น้อง แจ่วเพียวขม มาละตุยตามลงไปพี่น้องแจ่วขม ผมอำลำ แซ่บแซ่บ ผักหลายมันนี่พี่น้องผักหลาย ยอดประกอบ ยอดประกอบสามรสครับผม มันมันแน่นะครับเนาะ กินกับลาบกระแซบ กับก้อยกุ้งเนี่ยของแซ่บเลยครับเนาะยอดประกอบนะครับผม พันเข้าไปตุ้มเข้าไปครับพี่น้อง มันจะออกสมๆมันๆครับ มีเดียมมีเดียม มะระนี่ก็อ่อนพอดีครับพี่น้อง ขมขมจักหน่อยขมลำ ตัวเหลือแก้วเพียวขมอีก แซ่บพี่น้อง ตอนนี้ไปพี่น้อง ออกจากน้อยนะครับเนาะ แซ่บพี่น้องเดี๋ยวเก็บท้ายไปยาวๆให้กินจนหมดจะแล้วเนาะยันวิดีโอมันยาวเกินไปนะพี่น้องเนาะเอาพ่อ สำนีก่อน ครับ จากไหนก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเฒ่าคนอีสานเด้อพี่น้องนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเฒ่าคนอีสานนำเด้อพี่น้องนะครับเนาะครับผมเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวปั่นยังไงพี่น้อง คุยเข้าไป แซ่บคัก คลิปนี้กับซัมนี่นะพี่น้องนะครับเนาะ บ่าวเฒ่าคนอีสานก็ ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย